ป่าชายเลน ป่าชายเลนเป็นป่าที่มีต้นไม้ ไม้ผลัดใบอยู่ตามชายฝั่งทะเล บริเวณปากแม่น้ำ ปากอ่าว ทะเลสาบ และเกาะ มีดินเป็นเลน เพราะเป็นบริเวณที่มีน้ำทะเลท่วมถึง พบมากในแถบเขตร้อน เช่น แถบเอเชีย ถ้าป่าชายเลนในประเทศไทย อยู่แถบฝั่งทะเลภาคตะวันออก ภาคกลาง ภาคใต้ ทั้งฝั่งตะวันออก และฝั่งตะวันตก พันไม้ที่สำคัญในป่าชายเลน เช่น โกงกาง ลำพู แสม และอื่นๆ ส่วนสัตว์ที่มีมาก เช่น กุ้ง หอย ปู ปลา งู ลิง นก และอื่นๆ ประโยชน์ที่สำคัญของป่าชายเลน 1. เป็นแหล่งอาหารของสัตว์น้ำ พวกเศษไม้ใบไม้ที่ร่วงลงมาจะย่อยสลายเป็นอาหารของสัตว์เล็ก เช่นหอย ปู ส่วนสัตว์น้ำที่ใหญ่กว่าก็มาคอยจับสัตว์เล็กๆเหล่านี้กินเป็นอาหารอีกทอดหนึ่ง 2. เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำในระยะตัวอ่อน จึงเป็นแหล่งเพาะเลี้ยงตัวอ่อน เช่น กุ้งหอยปูปลา และสัตว์น้ำอื่นๆ 3. เป็นที่กำบัง ลดความรุนแรงของคลื่นลม ป้องกันการพังทลายของดินชายฝั่ง มิให้เกิดความเสียหายต่อที่อยู่อาศัยของชาวบ้านที่อยู่ใกล้ป่าชายเลน 4. ช่วยกรองของเสีย เช่น ขยะไม่ให้ไหลลงสู่ทะเล อันอาจเป็นอันตรายต่อสัตว์น้ำ จะเห็นได้ว่าป่าชายเลนมีประโยชน์ต่อเรามาก เราจึงควรช่วยกันอนุรักษ์ไว้ มิให้เสื่อมโทรม